สวัสดีค่ะ evefy.squishyshop เนาะวันนี้มีสกุชชี่ทั้งของปล่อยแล้วก็มือหนึ่งราคาสบายกระเป๋ามาอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูช่องทางการสั่งซื้อกันเลยเนาะช่องทางการสั่งซื้อนะคะ IG evefy.squishyshop Facebook evefy squishy ทักแชทแอดได้นะคะ Line ID at mb หนึ่งสองสี่เจ็ดสี่ x นะคะ อย่าลืมมีแอดด้วยนะ ใครที่สั่งของช่องทางต่างๆนะคะ ขอพร้อมโอนนะตอนที่สั่งงดคุยเล่นนะคะ แบบถ้าบอกว่าพร้อมโอน แต่ไม่รู้ตอนไหนอะไรแบบนี้ไม่เอานะคะ ยังไม่ต้องสั่งเนาะขอให้พร้อมโอนตอนที่สั่งของเลยนะคะ ช่องทางการรับเงินเนาะรับโอนธนาคาร ที เอ็ม บี เอส ซี บี กสิกรกรุงไทยรับพร้อมเพย์รับทุกช่องทางเข้า wallet นะคะเซเว่นเข้า wallet บุญเติมเข้า wallet แล้วก็ wallet เข้า wallet เนาะ ไม่รับผ่อนไม่รับจอง ไม่รับเติมเงินมือถือนะคะย้ำไม่รับเติมเงินมือถือนะคะ ถ้าใครถามว่ารับอะไรบ้าง คือจะไม่ตอบใต้เม้นต์แล้วนะคะ เพราะว่าแจ้งในคลิปหมดแล้วเนาะโอนก่อนได้ก่อนนะคะ ยอดเข้าเท่ากับเก็บของเนาะ ส่งลงทะเบียน สามสิบ ems ห้าสิบ เนาะเป็นค่าส่งเริ่มต้นนะคะ แล้วก็จะคิดตามน้ำหนักเนาะงดต่องดขอส่งฟรี ถ้าลดจะลดให้เองนะเองนะคะ สั่งเล่นเท่ากับบล็อกประจานเนาะก็ตามนี้นะคะ งดต่อนะ เพราะว่าร้านเราคือพยายามแบบว่าหาสกุชชี่ราคาส่งมาให้เนาะคือขายถูกแล้วนะคะ แล้วก็สินค้าที่เห็นนะคะจำนวนจะมีตามในคลิปเท่านั้นร้านเราไม่ได้สต็อกของนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะลืมแจ้งนะคะว่า ไลน์ไลน์แอดเนาะแม่ค้าจะตอบเร็วที่สุดนะคะ แล้วก็รองลงมาจะเป็น IG เนาะ Facebook จะตอบค่อนข้างช้านิดนึงนะคะ ใครสั่งของก็ ไลน์แอดกับ IG จะดีที่สุดเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่า จะมีสกุชชี่ทั้งของปล่อยแล้วก็มือหนึ่งเข้ามาเป็นอะไรกันบ้างเนาะก็ก่อนอื่นนะคะ ตัวถนอมสายชาร์จแบบนี้นะคะ ชิ้นละ สิบห้า บาทโหลละ ร้อยยี่สิบ นะคะ ยังมีอยู่นะ ใช้ถนอมสายชาร์จกันสายชาร์จหักกันหูฟังหักแบบนี้นะคะนี่ลายคร่าวๆมีประมาณนี้เลย แบบนี้นะ ชิ้นละ สิบห้า บาทนะคะ โหลละ ร้อยยี่สิบ แบบนี้นะคะ ภาพตัวอย่างเนาะ ใส่ได้ iPhone แล้วก็ สายชาร์จของ Android ที่เป็นสายกลมๆนะคะ จะใส่ได้เนาะประมาณนี้เลยนะ ต่อมานะคะจะเป็นเครื่องเขียนเครื่องเขียนนะคะ ก็เป็นนี่เลยปากกานะคะ ของซานริโอเลยนะคะ ตัวนี้ฝากหิ้วมาจากช็อปนะ ชิ้นละ สามสิบห้า บาท สามชิ้น หนึ่งร้อย นะคะ แต่ว่าถ้าใครเหมา จะเหลือชิ้นละ ยี่สิบห้า บาทนะคะ ถ้าเหมาหมด ถ้าซื้อ สอง ชิ้นขึ้น ถ้าซื้อ สอง ชิ้นนะคะ จะเหลือชิ้นละ สามสิบ บาท มีลายตามนี้เลยนะ เป็นหมึกเจลนะคะ ศูนย์จุดห้า สีดำนะคะ มีคิตตี้สองสีนะคะ แล้วก็มีไมเมหนึ่งชิ้นเนาะ ชิ้นละ สามสิบห้า บาทนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นสกุชชี่ของปล่อยกันบ้างนะคะ ชิ้นแรกก็จะเป็นนี่เลย เป็นนางเงือกนะคะ ของเรื่อยๆแบบนี้เลยนะ ตัวนี้ตำหนิน้อยมากๆ มีตำหนิแค่ข้างหลังตรงนี้นะคะ แล้วก็ คือตัวสกุชชี่ใหม่มากๆเลยนะ แล้วก็ตรงนี้นิดนึง ตรงอื่นไม่มีตำหนินะคะ เนื้อดีนุ่ม slow นะ ขออนุญาตบีบนะคะ ก็ ไม่ค่อยโฟกัสขออภัยนะคือเนื้อดีนุ่ม slow มากๆตัวนี้นะคะมีแพ็กเกจให้นะแต่ว่าตัดแพ็กเกจแล้ว ชิ้นละหกสิบบาทนะคะหกสิบบาทเนาะ โอเค ต่อมานะคะ โอเคค่ะต่อมานะคะเป็นของปล่อยนะคะเป็นสกูชี่นี่เลยเป็น King Berry นะคะของสแตมแบนเนาะหรือว่ายูดีมนะคะก็จะมีตำหนิเป็นรอย crack ตามตัวทั่วตัวเลยนะ แบบนี้เลย ไม่มีขาดแปะกาวนะคะเป็นรอย crack ทั่วตัวเนาะกลิ่นหอมแล้วก็เนื้อดีนุ่ม slow นะคะมีแพ็กเกจให้นะ แพ็กเกจจะยับแล้วก็ปิดไม่ได้นะคะตัวนี้ขอขายในราคาเจ็ดสิบบาทนะคะเจ็ดสิบบาทสกูชี่ชิ้นต่อมานะคะจะเป็นตัวนี้เลย เป็นพีชนะคะของ iBoom เนาะเป็นรุ่นเก่านะคะตัวนี้ตัวสกูชี่เนื้อดีนุ่ม slow นะคะมีตำหนิตามความ rare แบบนี้เลยแล้วก็มีตำหนิรอยทับตรงนี้นิดนึงนะคะ นี่ รอย crack ทั่วตัวเนาะตามความ rare นะคะตัวนี้ขอขายในราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาท ของปล่อยชิ้นต่อมานะคะจะเป็นสกูชี่พีช iBoom เหมือนกันนะคะแต่ว่าตัวนี้ตำหนิจะไม่มีรอยทับเหมือนตัวสีชมพูเนาะแต่ก็จะมีตำหนิ ตามความ rare นะคะคือรอย crack ทั่วตัว เนื้อดีนุ่ม slow มากๆสีมุกนะคะตัวนี้ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นสกูชี่มือหนึ่งกันบ้างเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูเลยว่ามีอะไรนะคะอ๋อแล้วก็ลืมแจ้งนะคะรอบนี้จะมีของแถมพิเศษให้สำหรับลูกค้าที่ยอดซื้อสูงสุดนะคะก็จะมีเป็นแบบเนี่ยพวกแบบเนี้ยแถมให้นะคะ ก็หนึ่งคนใครที่ซื้อสูงสุดก็จะได้พวกเนี้ยสุ่มไปให้เนาะเป็นของแถมพิเศษให้นะคะแบบนี้เนาะโอเค ต่อมาเป็นสกูชี่แท็กกันบ้างนะคะเป็นสกูชี่มือหนึ่งนะ ขอโทษค่ะก่อนจะเป็นสกูชี่แท็กนะแม่คะจะเบอร์นิดนึงก็จะเป็นสกูชี่มินิเนาะเป็นของไม่แท้มีเข้ามานะคะก็จะมีเป็นนี่เลย ตัวนี้นะคะจะขายเป็นเซตนะคะเซตละยี่สิบห้าบาทนะคะเป็นของมือหนึ่งนะนี่ได้สามชิ้นนี้เลยสามชิ้นยี่สิบห้าบาทนะคะแล้วก็มีเป็นมินิเจ็ดบาทสามชิ้นยี่สิบนะคะ ขออนุญาตเทนะ นี่ ก็จะเป็นพวก mini bun แบบนี้เลยนะคะชิ้นละเจ็ดบาทสามชิ้นยี่สิบนะคะเป็นสินค้ามือหนึ่งนะ เป็นแบบนี้นะคะหน้าก็จะมีความแตกต่าง กันไปเนาะตัวนี้เลือกลายไม่ได้นะคะมีมาทั้งหมดน่าจะ สามหนึ่งสองสามสี่ห้าสิบห้าชิ้นนะคะชิ้นละเจ็ดบาทสามชิ้นยี่สิบ นี่นะใครสั่งก็จะคะลายไปให้นะคะ เป็นของมือหนึ่งนะคะโอเคต่อมานะคะจะเป็นสกูชี่แท็กกันบ้างเนาะเดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็แท็กชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นตัวนี้เลยเป็น เรียกเป็นมาการองจิ๋วนะคะของ Cafe ดี เอ็น นะคะตัวนี้เป็นรุ่นเก่านะคะแต่ว่ามีตำหนิโรงงานแบบนี้นะเป็นรอย crack ตรงไส้นะคะแพ็กเกจปิดไม่ค่อยอยู่เลยแปะเทปใสให้นะคะนี่นะเป็นลายเส้นรุ่นเก่าตัวนี้เนื้อดีนุ่ม slow มากๆเลยนะคะตัวนี้ขอขายในราคาห้าสิบบาทนะคะมีมาหนึ่งชิ้นต่อมาจะเป็นสินค้าราคาหกสิบบาททั้งหมดนะคะเป็นพวกของแท็กของจิ๋วเนาะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นแท็กตัวนี้เลยเป็นแท็กไอติมของ Cafe ดี เอ็น นะคะแบบนี้เลย เนื้อดีนุ่ม slow เหมือนเดิมนะคะราคาชิ้นละหกสิบบาท หกสิบบาทต่อมานะคะก็จะเป็นตัวนี้เลย เป็นมาการองนะคะสีน้ำตาลแบบนี้นะไส้ช็อกโกแลตหรือเปล่า เนื้อดีนุ่ม slow มากๆนะคะเป็นรุ่นเก่าชิ้นละหกสิบบาท หกสิบ ชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นไอติมคาเฟ่สองชั้นแบบนี้นะคะ เนื้อดีนุ่ม slow เหมือนเดิมเลยชิ้นละหกสิบ ต่อมานะคะจะเป็นนี่เลยสกุชชี่ญี่ปุ่นนะคะ เป็นเบอร์เกอร์นะคะลายโดนัลด์ดักเนาะ เนื้อดีนุ่ม slow อยู่นะ มีมาหนึ่งชิ้นนะคะ ราคาชิ้นละหกสิบบาท ต่อมานะคะจะเป็นโดนัทแบบนี้นะคะ เป็นของแซมมี่หรือแพทริเซียนะคะ rare มากๆ ตัวนี้ก็หกสิบบาทค่ะ เนื้อดีนะ slow นิดๆนะคะ ต้องแจ้งก่อนนะคะว่าสินค้ามือหนึ่งบางชิ้นอาจจะมีตำหนิโรงงาน ถ้าแม่ค้าเห็นแม่ค้าจะแจ้ง ถ้าไม่เห็นก็ขอคนงดดราม่านะคะ ขอคนที่รับได้เนาะ เนื่องจากขายถูกแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นหมีแบร์สคูนะคะ เป็นแพนเค้กนะคะชิ้นละหกสิบบาท ตัวนี้จะแบบเด้งๆนิ่มๆนะ ไม่ slow นะคะ หกสิบ ชิ้นต่อมานะคะ ก็จะมีเป็นแท็ก My Melody แบบนี้เลย เป็นสีม่วงนะคะ ตัวสกุชชี่นิ่มๆเด้งๆเนาะ ชิ้นละหกสิบบาท หกสิบ ต่อมาจะเป็นแท็กของซูมิโกะนะคะ นี่น่ารักมากๆ เป็นไดโนเสาร์แบบนี้นะคะ ตัวสกุชชี่จะเด้งๆนุ่มๆนะคะ นี่ มีลายเส้นซูมิโกะนะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด หกสิบบาทนะ หกสิบ ต่อมานะคะ จะเป็นสกุชชี่ไข่น้อยของกีวูนะคะ นี่ ตัวนี้ slow นิดๆนะคะ นี่นุ่มด้วย มีมาสามชิ้นนะคะ มีเป็นหน้าแบบนี้ หน้าแบบนี้ คือเอาหน้าไหนก็ให้แคปมานะคะ แล้วก็มีเป็นน้ำลายยืดแบบนี้นะ นี่จะ slow นิดๆ ตัวนี้ชิ้นละหกสิบบาทนะคะ เป็นของใหม่เนาะ หกสิบ ชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นแพ็กเกจจิ๋วของญี่ปุ่นนะคะ จะเป็นแยมโรตัวนี้จะ detail เหมือนจริงมากๆ แพ็กเกจจะปิดไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่ากาวเขาเลอะตัวเหมือนมะพร้าวที่เขาท็อปปิ้งมาเนาะทำให้ปิดไม่ค่อยสนิทก็เลยแปะเทปใสให้ทุกชิ้นนะคะ ตัวนี้เนื้อดีนุ่ม slow นะ นี่ ตัวนี้จะกลิ่นหอมช็อกโกแลตนมนะคะ มีมาสองชิ้นนะหกสิบบาท แล้วก็ตัวนี้จะหอมกลิ่นนมนะคะ ชิ้นละหกสิบบาท เนื้อจะ slow นะคะ detail สวยมากๆ ของแท็กชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นตัวนี้เลย เป็น bun นะคะ ของ Cutie Creative นะคะ ตัวนี้เป็น Limited Edition นะทำมาเฉพาะคริสต์มาสเนาะ มีมาทั้งหมด สองชิ้นนะคะ เนื้อดีนุ่ม slow ทุกชิ้นนะนี่นะ ชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่ เดี๋ยวแม่ค้าจะบีบของตัวเองให้ดูนะ อันนี้เป็นของแม่ค้าเองเนาะ เป็นแบบเดียวกันเลย คือแบบเนื้อเขาดีแล้วก็นุ่ม slow มากๆเลยนะคะ ตัวนี้แนะนำนะคะ ชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท มีมาสองชิ้นนะ ต่อมานะคะจะเป็นขออนุญาตปาดแบบนี้เนาะ ต่อมาจะเป็นสกุชชี่ที่มีตำหนิจากการขนส่ง การกดทับตำหนิโรงงานอะไรแบบนี้นะคะ ก็ชิ้นแรกก็จะเป็นตัวนี้เลย เป็นเบอร์รี่ซ็อกกี้นะคะ เนื้อดีนุ่ม slow มากๆ ตัวนี้จะมีตำหนิจากการขนส่งนะคะ หน้าเขาอาจจะแบนบ้าง แล้วก็อาจจะมีตำหนิโรงงานเป็นรอย crack บางจุดนะคะ ชิ้นละหกสิบบาทนะ มีมาทั้งหมด สี่ชิ้นนะคะ หกสิบบาททุกชิ้นเลย นี่ตำหนิก็จะแบบว่าแตกต่างกันไปนะคะ ของคนที่รับได้เนาะ เพราะว่าเป็นสินค้างานเซลล์นะคะ ที่มีตำหนิจากการขนส่งเนาะ ชิ้นละหกสิบบาท ต่อมานะคะจะเป็นตัวนี้เลย Miss Candy Egg นะคะ ราคา เจ็ดสิบบาท ตัวนี้จะมีตำหนิจากการขนส่งคือหน้าเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะ เห็นไหมเอ่ย นี่เป็นรอยทับแบบนี้นะคะ แต่ว่าเนื้อสกุชชี่ยังดีนุ่ม slow เหมือนเดิมนะคะ เป็นสินค้ามือหนึ่งนะ ราคาชิ้นละ เจ็ดสิบบาทเนาะ เจ็ดสิบ ชิ้นต่อมานะคะ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลย เป็นฟักทองของคิบุนะคะ ตัวนี้มีตำหนิจากการขนส่งเนื่องจากเขาทับกันมาเนาะทำให้ตัวสกุชชี่มีรอย crack ตามร่องแบบนี้เลย แต่ว่าเนื้อน้องดีแล้วก็นุ่ม slow มากๆเลยนะคะ ราคาชิ้นละ เจ็ดสิบบาท ตัวนี้แนะนำเลยนะ เจ็ดสิบ ชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นเจ้าตัวนี้เลย เป็นหมีแพนด้าเล่ยๆนะคะ ข้างหลังน้องจะแบนนะคะ เห็นไหมเอ่ย เนี่ยจะแบน ตรงนี้นิดนึง เนื่องจากการขนส่งเนาะเขาถูกทับมาแล้วก็มีรอย crack ตรงนี้นิดนึง เนื้อสกุชชี่เนื้อดีนุ่ม slow มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวขอตัวนี้ขออนุญาตแกะให้ดูเนาะจะได้เห็นตำหนิว่าน้องแบนนิดเดียวจริงๆ แค่ข้างหลังนะคะ ตัวนี้แพ็กเกจติดไม่สนิทนะคะ เลยแปะเทปใส่ให้เนาะ นี่นะ น้องจะแบนอย่างนี้นิดนึงเห็นไหมเอ่ย เหมือนจะเบี้ยวเฉยๆ แต่ข้างหน้ายังแบบว่าป่องปกตินะคะ ตัวนี้ชิ้นละเจ็ดสิบบาทเนาะ ต่อมานะคะจะเป็นสกุชชี่ราคา แปดสิบ บาทนะคะ ชิ้นแรกก็จะเป็น polar bear นะคะ ตัวนี้กลิ่นหอมและดีนุ่ม slow มากๆ เป็นตัวใหญ่นะคะ เป็นจัมโบ้นะ นี่ เป็นสินค้ามือหนึ่งนะคะ แต่ว่ามีตำหนิจากการขนส่งเนาะ โดนทับหน้าเขาเลยแบนอย่างนี้นิดนึง หน้ายับแบบนี้นิดนึงนะคะ ขอขายในราคา แปดสิบ บาท แปดสิบ ชิ้นต่อมานะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย เป็นครัวซองของอีลิกนะคะ ซึ่ง rare มากๆ แพ็กเกจยับจากการขนส่ง แล้วก็ตัวน้องจะแบน จะถูกทับอะทำให้แบนนิดนึงนะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่ตรงนี้จะแบน แต่ว่าเนื้อสกุชชี่ยังดีแล้วก็นุ่ม slow เหมือนเดิมนะคะ ราคาชิ้นละ แปดสิบ บาท แปดสิบ ชิ้นต่อมานะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย เป็นอ่า Angel Kitty นะคะ ตัวนี้จะมีตำหนิจากโรงงานเป็นรอยย่นตรงนี้นิดนึงนะคะ แต่ว่าเนื้อดีกลิ่นหอมนุ่ม slow เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้เป็นโรงงานพุลิมารุผลิตนะคะ พี่พี่จอมมี่ทำร่วมกับคิมี่แคนดี้นะ ชิ้นละ แปดสิบ บาท มีมา สองชิ้นนะคะ ตัวนี้จะมีรอยย่นตรงหน้า แล้วก็ตัวนี้จะมีตำหนินี่ตรงนี้นิดนึง เนื่องจากการขนส่งเนาะทำให้เป็นรอย crack ตรงนี้นิดเดียว แต่เนื้อดีนุ่ม slow เหมือนเดิมนะคะ ชิ้นละ แปดสิบ บาทเนาะ แปดสิบ ชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นตัวนี้เลย Super Duper Duck นะคะของ Toy Box Shop ตัวนี้เนื้อดีนุ่ม slow มากๆ แต่ว่าน้องมีตำหนิจากการขนส่งคือโดนทับทำให้น้องแบนนิดหน่อย แบบนี้นะคะ ชิ้นละ แปดสิบ นะ สินค้างานเซลล์แบบนี้ขอคนรับสภาพได้นะคะ ไม่ไม่ดราม่าเนาะ ต่อมานะคะจะเป็นหมีโคอาล่าของไอบูมตัวนี้มีตำหนิตามความ rare นะ นี่เป็นรอย crack เหมือนเดิมเลย แต่ว่าเนื้อดีนุ่ม slow นะคะ ตัวนี้หอมกลิ่นพีชราคาชิ้นละ เก้าสิบ บาทเนาะ ต่อมานะคะจะเป็นสินค้าราคา หนึ่งร้อย บาทนะคะ ชิ้นแรกก็จะเป็นตัวนี้เลย เป็นไก่ออกไข่ของ Cutie Creative นะคะ ตัวนี้ อ่า ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ ซึ่ง rare มากๆ ตัวน้องจะบุบนิดหน่อย นี่นะ ไข่จะเป็นรอยแบบว่าทับแบบนี้นิดหน่อยนะคะ แต่เนื้อยังดีแล้วก็นุ่ม slow เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ชิ้นละ หนึ่งร้อย บาท หนึ่งร้อย ชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นมะม่วงนะคะ ของ Cutie Creative นะคะ ปี สองพันสิบเอ็ด เหมือนกันนะคะ ตัวสกุชชี่นะคะ จะถูกทับเนาะทำให้แบนนิดนึงนะ ตัวนี้เนื้อดีนุ่ม slow ขออนุญาตขายในราคา หนึ่งร้อย บาทนะคะ หนึ่งร้อย ชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นอัลปาก้านะคะ ตัวนี้น้องจะมีตำหนิโรงงานคือที่หน้าจะมีรอย crack แบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นตำหนิสีตรงนี้สองจุดนะ แต่ว่าเนื้อยังดีแล้วก็นุ่ม slow เหมือนเดิมนะคะ ราคา หนึ่งร้อย บาทเนาะ ชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นตัวนี้เลย เป็นทัมมี่นะคะ เป็นมัมมี่ของ Cutie Creative นะคะ ตัวนี้หน้าน้องตรงนี้จะแบนนิดนึงเห็นปะ ตรงนี้นะ ช่วงบริเวณเนี้ยนิดเดียว เนื่องจากน้องถูกทับมาเนาะ แต่ว่าตัวสกุชชี่ยังเนื้อดีนุ่ม slow เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ขออนุญาตขายในราคา หนึ่งร้อยสามสิบ บาทเนาะ ตัวสีเขียวๆตรงนี้เขาจะเรืองแสงได้ด้วยนะ ต่อมาจะเป็นสินค้าราคา หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะคะ ตัวนี้นะน้องจะมีรอย crack ตรงนี้นิดนึงเห็นปะ ตำหนิจากโรงงานนะคะ แต่ตัวสกุชชี่หอมกลิ่นองุ่นนะคะ แล้วก็มีรอยกดทับนิดหน่อยนะ ตัวนี้ขออนุญาตขายในราคา หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะคะ โอเคค่ะต่อมาเป็นสินค้าที่ไม่ใช่งานเซลล์นะคะ คือจะไม่ได้แบบว่า มีตำหนิจากการกดทับจากการขนส่งนะคะ แต่แบบว่าถ้าบางชิ้นเนี่ยอาจจะมีตำหนิโรงงาน ถ้าสมมติว่าพี่เห็นพี่ก็จะแจ้งนะคะ ถ้าแม่ค้าเห็นแม่ค้าแจ้งเนาะ แต่ถ้าสมมติว่าไม่เห็นก็ต้องขออภัยแล้วก็ขอคนที่ไม่ดราม่าตำหนิแบบโรงงานอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ โอเค ชิ้นแรกนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย เป็นปังปอนนะคะ เป็นไซส์ใหญ่มากๆ เนื้อดีแล้วก็นุ่ม slow มากๆ มันติดแพ็กเกจนะคะ นี่นะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ มีแพ็กเกจแบบนี้ชิ้นละห้าสิบบาทนะคะห้าสิบชิ้นต่อมาเนาะ จะเป็นสกุชี่ปังหนอนนะคะของซานชิอีแลนด์นะคะ เนื้อดีนุ่ม slow มากๆเนาะ แพ็กเกจอาจจะยับจากการขนส่งนิดหน่อยนะคะ ราคาชิ้นละห้าสิบบาท มีมาทั้งหมดสองชิ้นนะคะห้าสิบบาทเนาะ ต่อมานะคะจะเป็นสินค้าราคา เจ็ดสิบห้า บาทนะคะ ชิ้นแรกก็จะเป็นตัวนี้เลย เป็น Creamy Candy นะคะ เป็นลูกอมของอาร์เลดี้นะ เนื้อดีแล้วก็นุ่ม slow มากๆเลยกลิ่นหอมนะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ เจ็ดสิบห้า บาท มีมาทั้งหมด สองชิ้นนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นสินค้าราคา เก้าสิบ บาทนะคะ ชิ้นแรกก็จะเป็นตัวนี้เลย เป็นมิสแคนดี้เองนะคะ ตัวนี้ตัวสกุชี่ไม่ใช่งานเซลล์นะคะ เป็นตัวปกติเนาะไม่ได้มีตำหนินะคะ เนื้อดีนุ่ม slow เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าแพ็กเกจอาจจะยับจากการขนส่งนิดหน่อยนะคะ ชิ้นละ เก้าสิบ บาท เก้าสิบ ชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นแมงกะพรุนนะคะของ Cutie Creative นะคะ ตัวนี้ปี สองพัน สองพันสิบเอ็ด นะคะ แรงมากๆ แล้วก็แบบเนื้อดีนุ่ม slow นะคะกลิ่นหอมด้วย ชิ้นละ เก้าสิบ บาทนะคะ แพ็กเกจจะยับจากการขนส่งหน่อยเนาะ เก้าสิบ ชิ้นต่อมานะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย เป็นคุกกี้นะคะของคีบรูเนาะ นี่ ตัวนี้กลิ่นหอมช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็เนื้อดีนุ่ม slow มากๆ ขออนุญาตบีบเบาๆนี่ ชิ้นละ เก้าสิบ บาทมีมาหนึ่งชิ้นนะคะ ต่อมาเป็นสินค้าราคา หนึ่งร้อย บาทนะคะ ชิ้นแรกก็จะเป็นตัวนี้เลย เป็นก้อนก้อนเงินนะคะของ Deco Shop ตัวสกุชี่คือเนื้อดีนุ่ม slow หอมกลิ่นเนยนะคะ ชิ้นละ หนึ่งร้อย บาท หนึ่งร้อย ชิ้นต่อมานะคะ ก็จะเป็นสกุชี่แบรนด์เซลล่านะคะ เป็นรองเท้าตัวนี้เนื้อดีแล้วก็นุ่ม slow นะ ตัวนี้คือ rare มากๆเลยนะคะ นี่ เป็นของแท้นะคะ ราคาชิ้นละ หนึ่งร้อย บาทเนาะ หนึ่งร้อย ชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นสกุชี่ของ Toy Box Shop นะคะ เป็นตัวนี้เลย ตัวนี้นะ เป็นกระรอกใส่แว่นนะคะ ตัวนี้เนื้อดีแล้วก็นุ่ม slow มีกลิ่นหอมนะคะ นี่ชิ้นละหนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อย ชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นสกุชี่ตัวนี้เลย เป็นซูชินะคะ ของแบรนด์สกุชี่ ไอ เอ็น ดี นะคะ นี่เป็นซีรีส์ซูชิ นี่ ตัวนี้เนื้อดีแล้วก็กลิ่นหอมนะคะ แล้วก็หายากมากๆนี่ตัวสกุชี่มีลายเส้นอยู่ที่อยู่ที่ตูดนะคะ นี่นะ ตัวนี้ชิ้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ หนึ่งร้อย ชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นตัวนี้เลย ซารุพูรุนะคะ เป็นสกุชี่ลิงในสับปะรดนี่ เป็นแบรนด์นิชี่สกุชี่นะคะ เนื้อดีแล้วก็นุ่ม slow มากๆ ตัวสกุชี่หอมกลิ่นสับปะรดนะคะ ตัวนี้ขายในราคาหนึ่งร้อยบาทเนาะ หนึ่งร้อย ชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นตัวนี้เลย เป็นแมวในจานบินนะคะ ตัวนี้เป็นของแบรนด์นี้เลย นี่นะ ฟูวาฟูวาไลฟ์อะไรสักอย่าง ตัวสกุชี่เนื้อดีนุ่ม slow นะคะ แล้วก็นี่ นุ่ม slow จริงๆ แจ้งก่อนนะ อาจจะมีตำหนิโรงงานตรงตรงแถวๆขอบนะคะ เป็นด้านล่างเนาะ เพราะว่าแบบไม่แน่ใจเหมือนกัน ตัวนี้ต้องแจ้งไว้ก่อน ชิ้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ แพ็กเกจติดไม่ได้เนาะ เลยใช้เทปใสแปะให้ ต่อมานะคะจะเป็นสินค้าราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะ ชิ้นแรกจะเป็นตัวนี้เลย เป็นเนื้อนะคะของ Cutie Creative เนื้อดีนุ่ม slow มากๆ ตัวนี้แพ็กเกจเขาแตกนะคะ แม่ค้าซ่อมแปะเทปใสไปให้แล้วเนาะ นี่นะ ชิ้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบต่อมาจะเป็นตัวนี้เลย เป็นไข่ในไก่นะคะ แบบนี้นะ ตัวนี้เป็นสีรุ้งซึ่งเป็นสี limited นะคะ เนื้อสกุชี่คือเนื้อดีแล้วก็นุ่ม slow มากๆเลยนะคะ มีมาหนึ่งชิ้นเนาะ ปี สองพันสิบเอ็ด ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ตัวนี้เป็นสี rare นะคะ นี่นะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อมานะคะ จะเป็นตัวนี้เลย เป็นวาฟเฟิลนะคะของฟิงฟิลนะคะกลิ่นหอมแล้วก็เนื้อดีแล้วก็นุ่ม slow นะ ชิ้นละหนึ่งร้อยยี่สิบมีมาหนึ่งชิ้น ร้อยยี่สิบ ชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นแอปเปิลนะคะ สีเหลืองของอะไรนะ Cutie Creative ปี สองพันสิบ หรือ สิบเอ็ดเนี่ยแหละไม่แน่ใจ คือตัวสกุชชี่คือเนื้อดีแล้วก็นุ่ม slow มากๆเลยนะคะบีบไม่ถนัดเนื่องจากติดแพ็กเกจเนาะราคาชิ้นละหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ต่อมาเป็นสินค้าราคา หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทกันบ้างนะคะ ชิ้นแรกก็จะเป็นตัวนี้เลย เป็นปังแผ่นไอบูมนะคะ ตัวนี้เป็นของแท้ แล้วก็เนื้อดีนุ่ม slow มากๆ ตัวสกุชชี่นะ ชิ้นละหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะคะกลิ่นเนยนะ ถ้าจะไม่ผิดมีมาทั้งหมด สอง ชิ้นนะคะ ชิ้นละ หนึ่งร้อยสี่สิบ เนาะ คือแบบ slow เนื้อดีทั้ง สอง ชิ้นเลยนะคะ แนะนำนะ มีลายเส้นไอบูมอยู่ทุกแผ่นนะคะ เป็นของแท้นะ ต่อมาเป็นสกุชชี่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เป็นมะม่วงสี limited สีรุ้งนะคะ เนื้อดีนุ่ม slow มากๆ ของ Cutie Creative นะคะ ราคาชิ้นละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ต่อมาเป็นสินค้าราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ เป็นแอปเปิลนะคะ Apple Princess ของ iBloom นะ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ นี่นะคะของ iBloom แล้วก็เนื้อดีนุ่ม slow มากๆ นี่นะ มีมาหนึ่งชิ้นนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทเนาะ ต่อมาเป็นสินค้าราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ ชิ้นแรกจะเป็นตัวนี้เลย เป็นฟันของ Cutie Creative นะคะกลิ่นหอมมิ้นท์น้องเนื้อดีแล้วก็นุ่ม slow มากๆเลยนะคะ ชิ้นละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท หนึ่งร้อยแปดสิบ ต่อมานะคะ เป็นไดโนเสาร์นะคะของ Toy Box Shop ตัวนี้เนื้อดีนุ่ม slow มากๆเลยนะคะ นี่ แล้วก็ชิ้นใหญ่มากๆ ขออนุญาตปรับกล้องแบบนี้เลยนะ มีมาสองสีนะคะ มีสีชมพูแล้วก็สีเหลืองกลิ่นสับปะรด สีชมพูน่าจะสตรอเบอรี่นะ ไม่แน่ใจ แพ็กเกจอาจจะปิดไม่ค่อยสนิทเลยแปะเทปใสไปให้นะคะ ชิ้นละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ต่อมานะคะจะเป็นสกุชี่ราคา สองร้อย บาทนะคะ จะมีมา สองชิ้นนะคะ ก็จะมีเป็นตัวนี้เลย เป็นพีชนะคะของ iBloom ตัวนี้อาจจะมีตำหนิตามความ rare นะ นี่แพ็กเกจจะปิดไม่ค่อยอยู่นะคะ เลยแปะเทปใสให้เนาะ เดี๋ยวให้ดูตำหนินะคะ จะได้แบบว่า ตัดสินใจ เออ กับราคานะคะ ตัวนี้ชิ้นละ สองร้อย บาทนะคะ นี่ ตัวสกุชี่คือใหม่เลยนะ คือจะมีตำหนิตามความ rare แบบนี้เลย เป็นของใหม่นะคะ เนี่ยแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีลายเส้น iBloom อยู่ตรงนี้กลิ่นหอมพีชนะคะ ขออนุญาตบีบเบาๆนะ เนื้อดีแล้วก็นุ่ม slow เหมือนเดิมเลยนะคะ ชิ้นละ สองร้อย บาทนะ เป็นสีชมพู แล้วก็มีอีกสีหนึ่งนะคะ จะเป็น สีเหลืองมุกแบบนี้นะคะ ราคาชิ้นละ สองร้อย เหมือนกัน แพ็กเกจเป็นเหมือนกันเลย แล้วก็ตัวนี้นะคะ ต้องแจ้งก่อนว่า สีเขาจะหลุดเนื่องจากมันติดแพ็กเกจแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเอาให้ดูนะตำหนิก็ตัวนี้รอย crack จะค่อนข้างน้อย น้อยกว่าตัวสีชมพู แต่ว่าจะมีสีหลุดตรงนี้ไปนิดนึง เนื่องจากขนส่งมาแล้วมันติดแพ็กเกจแบบเนี้ย อืม ตรงนี้นิดนึงนะคะ นี่นะ แล้วก็มีลายเส้นบูมหอมกลิ่นพีชแล้วก็นุ่ม slow เหมือนเดิมเลยนะคะ ชิ้นละ สองร้อย บาทเนาะ ต่อมานะคะจะเป็นสินค้าราคา สองร้อยยี่สิบ บาท ซึ่งแพงที่สุดในร้านนะ ขออนุญาตหักสกุชชี่ตรงนี้ออกนิดนึงนะคะ เนื่องจากเป็นสกุชชี่ชิ้นใหญ่นะ ก็เป็นเจ้าตัวนี้เลยเออเป็นอะไรนะ เมลอนเบสนะคะของภูนิมารุเนื้อดีนุ่ม slow นะคะ ตัวสกุชชี่จะมีแบบว่ารอยยับแบบนี้หน่อยเนาะ แต่ว่าไม่แบนมากนะคะ นี่นะ ราคาชิ้นละ สองร้อยยี่สิบ บาท มีมาทั้งหมด สอง ชิ้นนะคะอึบนี่นะ คือจะไม่ค่อยแบนแต่ว่าจะมีรอยยับนิดนึง เนื้อดีทั้งคู่เลยนะคะนี่ ราคาชิ้นละ สองร้อยยี่สิบ บาทนะคะนี่ ประมาณนี้เลย ก็สนใจชิ้นไหนก็ขอคนที่พร้อมโอนนะคะ งดต่องดขอส่งฟรี ค่าส่งก็จะคิดตามน้ำหนักเนาะ เริ่มต้น สามสิบ นะคะ ลงทะเบียนเนาะ แล้วก็ ems เริ่มต้น ห้าสิบ บาท ตามนี้เลยนะคะ ขอคนที่พร้อมโอนนะคะ แล้วก็แจ้งนะว่ากรุงไทยแม่ค้าไม่ได้รับแล้วเนาะ ก็วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ